สิ่งที่หนูภูมิใจมากคือหนูออกกำลังกายเยอะมาก ใช่แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงขึ้นดีขึ้น แล้วก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำมานานแล้ว เพราะว่าหนูปีนี้หนู 30 ใช่ไหมคะ หนูรู้สึกว่าอยากจะ maintain ร่างกายในวันที่มันยังไม่สายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจค่ะในสิ่งนี้ แล้วก็ปีนี้ happy ค่ะมีความสุขเหมือนเดิม
แรงบันดาลใจนี่มาจากคนใกล้ตัวด้วยหรือเปล่า
<laughs> ด้วยค่ะเพราะว่าปีนี้เขาฟิตมาก ด้วยความที่ว่าพี่เจมส์งานเยอะมากแล้วก็ต้องดูแลตัวเองก็เลยคิดว่าเอ้ย งั้นเราดูแลตัวเองไปด้วยกันเลยดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ปีนี้จะมีทริปอีกไหมฮะที่ไปอาจจะไปกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยไป
มีค่ะมีคือปุ๊บปั๊บมากเพิ่ง plan กันเลยค่ะว่าเดี๋ยวจะไปเกาหลีกัน
เขาไม่ได้ชวนเข้าป่าด้วยเหรอปี่นี้เขาไปเขาชวนไปแคมปิ้งเขาติดใจอยู่อยากพาเธอไป
ใช ไม่ เพราะว่าเมื่อต้นปีไป camping มาใช่ไหมคะแต่ว่าก็เปลี่ยน feel บ้างค่ะก็เลยเดี๋ยวปุ๊บปั๊บ plan กันว่าจะไปเกาหลีใช่เขาดาว
อาพาย
ค่ะ
รอบปีที่ผ่านมา recap หน่อยครับชีวิตในรอบปีที่ผ่านมาสำหรับพายใกล้สิ้นปีแล้ว
recap ก็มีทำงานนั่นนู่นนี่ค่ะแล้วก็ปีนี้สิ่งที่หนูภูมิใจมากคือหนูออกกำลังกายเยอะมาก ใช่แล้วก็รู้สึกว่าร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงขึ้นดีขึ้นแล้วก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจอยากจะทำมานานแล้วเพราะว่าหนูปีนี้หนู 30 ใช่ไหมคะหนูรู้สึกว่าอยากจะ maintain ร่างกายในวันที่มันยังไม่สายเกินไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าภูมิใจค่ะในสิ่งนี้แล้วก็ปีนี้ happy ค่ะมีความสุขเหมือนเดิม
แรงบันดาลใจนี่มาจากคนใกล้ตัวด้วยหรือเปล่า
<laughs> ด้วยค่ะเพราะว่าปีนี้เขาฟิตมากด้วยความที่ว่าพี่เจมส์งานเยอะมากแล้วก็ต้องดูแลตัวเองก็เลยคิดว่าเอ้ยงั้นเราดูแลตัวเองไปด้วยกันเลยดีกว่าอะไรอย่างงี้ใช
แต่เขาไม่ได้เคี่ยวเข็ญว่าแบบเฮ้ยไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
่ ไม่ไม่ไม่ค่ะอันนี้คือเขาด้วยแล้วก็ส่วนมากก็คือเป็นเราเนี่ยแหละที่อยากหันมาดูแลตัวเองให้มากขึ้นค่ะ
เรื่องเอฟเฟกต์เกี่ยวกับสุขภาพอะไรเราหรือเปล่านอกจาก
อ๋อไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยแค่รู้สึกว่าโตขึ้นแล้วอยากจะ maintain ร่างกายให้ทัน
แสงมาดิ
ไปใช่ได้ไหมคะ
แสงสะท้อนจากโทรศัพท์
แต่งานเราก็เยอะมีเวลาได้ไปออกกำลังกาย
มีเวลาค่ะเราก็แบ่งเวลาได้คือหนูยังพอมีเวลาอยู่ค่ะก็อยากจะดูแลตัวเองในส่วนนั้นด้วยใช่
จริง
ไปออกคู่กันไหมคะหรือว่าหาเวลา
เออเนี่ยเป็นคู่รัก healthy ไหม
ไม่เลย ไม่ค่ะเพราะว่าคือพี่เจมส์อะเขายก weight ใช่ไหมคะแต่หนูอะเน้นแบบพิลาทิส
เออ เออ
หนูก็เลยไม่ได้เล่นด้วยกัน
เออแต่เขายังชวนไปออกรอบตีกอล์ฟอยู่หรือเปล่า
<laughs> ใช่ อุ้ยปีนี้ไม่ค่อยได้ไปเลยเพราะว่าช่วงครึ่งปีหลังพี่เจมส์ยุ่งมากๆเลยค่ะแบบละครเวทีด้วยงานละครด้วยอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ไปออกรอบด้วยกันเลยแต่ว่าเดี๋ยวต้นปีหน้าเดี๋ยวจะลองดูค่ะจะได้ไปไหม
แต่ล่าสุดก็เหมือนหาเวลาไป outing ไปออกทริปด้วยกันอยู่
ใช่ไปเขาใหญ่ด้วยกันมากับแก๊งละครเวทีของเขาด้วยก็สนุก
เขาบอกว่า ปุ๊บปั๊บมาก
ใช่ปุบปับมากเพราะว่าเหมือนพอเขาทำงานกันเสร็จเขาก็วางแผนกันเลยแล้วก็เขาก็ชวนเราด้วยก็ดีใจค่ะเหมือนเราได้ไปรู้จักกับเพื่อนๆของเขาด้วยอืม
ซึ่งนานๆทีก็เราจะมีทริปครั้งหนึ่ง
ใช่ๆแล้วมันสนุกมากเพราะว่าเหมือนเราไปอยู่แบบเป็นบ้านหลังใหญ่ด้วยกันเลยทุกคนก็ enjoy ทุกอย่างด้วยกันก็แบบกินเยอะมากมีแบบร้องคาราโอเกะกันสนุกค่ะก็ขอบคุณที่เขาชวนเราด้วย
ปีนี้จะมีทริปอีกไหมฮะที่ไปอาจจะไปกันสองคนอะไรอย่างเงี้ยไป
มีค่ะมีคือปุ๊บปั๊บมากเพิ่ง
อ่า
plan กันเลยค่ะว่าเดี๋ยวจะไปเกาหลีกัน
อ่า
อ๋อ เขาไม่ได้ชวนเข้าป่าด้วยเหรอปี่เนี้ยเขาไปว่าเขาชวนไป
ใช ไม่
camping เขาติดใจอยู่อยากพาเธอไป
เพราะว่าเมื่อต้นปีไป camping มาใช่ไหมคะแต่ว่าก็เปลี่ยน
เออ
feel บ้างค่ะก็เลยเดี๋ยวปุ๊บปั๊บ plan กันว่าจะไปเกาหลีใช่เขาดาวน์
เออ ที่เขาดาวน์
ใหม่
เขาดาวน์ใช่ค่ะใช่ๆก็ไปอยู่กันสักแป๊บหนึ่งไม่นานมากเดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำงานกันแล้ว
อ๋อ ก็คือปุ๊บปั๊บอีกเหมือนเดิมเพราะว่า
ใช่ปุ๊บปั๊บเลย
พี่เจบอกว่า จัดที่ไทยไม่ได้ไปไหน
ล่าสุดใช่ไหมคะใช่ๆก็คือเพิ่ง
<laughs> ใช่
plan กันเลยค่ะว่าอยู่ดีก็แบบเออเปลี่ยนใจว่าเราเปลี่ยน feel กันดีกว่าเพราะว่าปีนี้เหมือนไม่ได้เดินทางเลยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราแบบฉลองกันนิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องปุ๊บปั๊บถึงจะได้ไป
ใช่ถ้า plan มันจะไม่ได้ไปเนาะใช่ไหม <chuckles>
ที่จริงเราไปทริปแบบนี้บ่อยไหมที่แบบว่าเอ้ยไม่แทบจะไม่ได้ plan กันเลยสองคนอยู่ๆอ่ะจังหวะดีได้
จริงๆบ่อยอยู่ค่ะเพราะว่าบางทีตารางงานเราไม่แน่นอนใช่ไหมคะบางทีมีงานเข้ามาเราก็เฮ้ยเดี๋ยวทำงานก่อนแล้วก็ จัด priority ให้ดีแล้วก็พอมีเวลาบางช่วงหนึ่งก็เลยเออไปเที่ยวดีกว่าก็ปุ๊บปั๊บตลอดเลยค่ะก็ดีนะคะไม่ต้องแบบไม่ต้อง plan เยอะใช่ๆ
เออไม่ต้องนานๆแต่นั่นแหละเวลาไปทริปอย่างเงี้ยมันต้องมีการ fitting ไงเตรียมชุดเสื้อผ้านั่นโน่นนี่มันต้องมีชุด
อ๋อ อ๋อเลือก costume อะไรอย่างงี้อ๋อ
เออชุด costume อะไรเงี้ย
ไม่ค่ะก็ชิลๆแต่เดี๋ยวต้องจัดชุดคู่ใช่ไหมคะอืมต้องจัดชุดคู่รอดูรูปค่ะ
เออใช่
<chuckles>
Feeling ในการร่วมทริปมันเปลี่ยนไปไหมคะหลังจากที่มันเป็นปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยบรรยากาศหรือว่าความรู้สึกในการไปเที่ยวด้วยกันมันเปลี่ยนไปไหม
อ๋อ จริงๆก็ไม่นะคะแต่ว่าทริปเนี้ยรู้สึกว่าตื่นเต้นเป็นพิเศษนิดหนึ่งเพราะว่าปีเนี้ยไม่ได้บินไปไหนเลย
อ่า
ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยทริปนี้ต้องสนุกแน่ๆแล้วก็เหมือนเราก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าหนูว่าไม่ได้มีความรู้สึกเปลี่ยนไปอะไรขนาด
นัดเพื่อนๆไปด้วยหรือเปล่า
มีชาวแก๊งเขาไปเหมือนเขาตั้งใจไปอยู่แล้วแล้วเราก็เหมือนอะพอไปเราก็ไปจอยเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า
ติดต่อยให้ตาม
สื่อสารให้ตาม <chuckles>
เอ อ
ใช
ก็ถือว่าได้เพื่อนกลุ่มใหม่เยอะขึ้นไหมครับพายปีนี้
่ เยอะขึ้นค่ะเยอะขึ้น
เพราะว่าได้รู้จักคนใหม่ๆตอน
ใช่ คือพอพี่เจมส์ทำงานเขาก็มีแบบว่ามีเพื่อนๆใหม่เขาก็พาเราไปจอยด้วยก็รู้สึกดีใจนะคะว่าเออเราก็อยากให้เขารู้จักเพื่อนเราเขาก็อยากให้เรารู้จักเพื่อนเขาด้วยมันก็เป็นแบบสัญญาณที่ดีของความสัมพันธ์นะคะว่าเราได้รู้จักกันและกันอะไรอย่างงี้อืม
ช่วงนี้เขามีเวลาให้เราไหมคะเหมือนเขาก็ทำงานเยอะ
มีค่ะมีช่วงนี้เขาพอหมดละครเวทีแล้วเขาก็เริ่มมีเวลาว่างแล้วแต่ว่าพี่เจมส์ก็ยังต้องเหมือนยังต้องฟิตหุ่นอยู่เนาะด้วยเรื่องละครด้วยเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยเขาก็ยังแบบมีตารางที่เขายังต้องทำอยู่ค่ะแต่ว่า
แสดงว่าเขามีโปรเจกต์ที่จะต้องเกี่ยวกับต้องถอดเสื้อผ้าอย่างนั้นเหรอต้องฟิตหุ่น
ละครค่ะมีละครใช่มีละครอยู่ก็
แล้วก็ อ่า
ใช่ก็กำลังถ่ายทำอยู่ค่ะก็มีทั้งแบบต่อยมวยต้องฟิตร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้จะอยู่ยุ่งขนาดนั้นเราก็ยังมีเวลาทาน
คือ เขาอยากจะได้หุ่นแบบเท่าพี่แบร์เลยใช่ไหม
ข้าว โอ้โฮ
ก็เลยเรื่องนี้ด้วยกัน
เป็นพี่แบร์เป็น idol เลยค่ะเพราะพี่แบร์ฟิตมากแล้วก็คือหนูว่าสองคนนี้แบบว่าเป็นสองคนที่หนูรู้สึกว่ามีวินัยมากหนูแบบชื่นชมเขามากๆเลยทั้ง
อ่า
ปีหน้าจะได้เห็น
คู่เลย
เราได้เล่นคู่กับตัวเจมมาบ้างไหมแต่มีโอกาสได้เห็นบ้างไหมครับปีหน้า
โอ้โฮไม่แน่ใจเลยค่ะแต่ว่าถ้ามีก็ยินดีมากๆแต่ว่าปีหน้ามีละคร on นะคะ <chuckles> ปีหน้ามีละคร on
เออ แต่ว่ายังไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นกับพี่เจมส์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะใช่
ความกล้ามปูอะไรแบบนั้นแบบที่ได้เห็นคือเราก็ชอบไหมเพราะบางคนเขาจะแบบไม่
อุ๊ย
เออเราอยากเห็นดูน้องเขาอยากเห็น้
อยากให
พายอยากเห็นพี่เจมเป็นเวอร์ชั่นไหนอะ
โอ้โฮหนูโอเคหมดขอแค่เขา happy ขอแค่เขาแต่ตอนเนี้ยหนูรู้สึกว่าพอเขาฟิตร่างกายมากๆเขามีความสุขกับ ร่างกายตัวเองกับสุขภาพตัวเองมากๆเลยหนูก็ดีใจที่เออเห็นเขา happy กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆแล้วก็จริงๆเป็นแบบไหนก็ได้หนูโอเคหมด <chuckles>
แต่จริงเวลามันปั้นร่างมันต้องเกี่ยวข้องกับอาหารการกินอะไรต่ออะไร
อาหารด้วยใช่
เออเขามีวินัยขนาดไหนอะพาย
เขามีวินัยมากค่ะแต่ว่าเขาก็ยังอย่างเวลาบางมื้ออย่างเงี้ยเขาก็ยังจะรู้สึกว่าคือเขาก็ไม่อยากควบคุมมากเสียจนเราอดกินอะไรอร่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบ่งๆมื้อกันค่ะมื้อไหนเขากินได้แค่นี้หนูก็เข้าใจเขานะคะไม่ได้ว่าแบบโอ้โฮไม่ตามใจเราเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เข้าใจเขาแล้วก็แบ่งๆกันไปใช
อ่า เออ ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเวลาไปกินข้าวด้วยกันแล้วแบบอุ้ยเขาไม่ยอมกินเลยอะไรเงี้ยไปภาระตักหนักอยู่ที่เราอะไรเงี้ย
่ ไม่ไม่เลยไม่เลย ไม่เลยไม่เลย ไม่ ไม่ค่ะหนูโอเคมากอืม
เราก็เลยต้องได้ร่างสวยสุขภาพดีไปด้วย
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะอยากจะฟิตเท่าพี่เจมส์บ้าง <chuckles>
แต่ว่าไม่สามารถอย่างเงี้ยหรือว่าพยายามไต่เต้าไป
โอ้โฮ จะพยายามไต่เต้าไปค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใช้วินัยใช้เวลาสูงมากๆถ้าหนูทำได้หนูก็จะเอาเป็นว่าเป็นเป้าหมายของปีหน้าดีกว่า
อ่า
เออ ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ปีใหม่แล้วนะครับ อะไรที่มันแย่ๆก็ปล่อยให้มันผ่านไป ผมว่าปี 2025 เป็นปีที่ ได้เห็นได้เจอได้เรียนรู้กันค่อนข้างเยอะในมุมของบุคคลและสังคมเลยด้วยซ้ำนะฮะ แต่ว่าก็ปีใหม่นี้ขอให้ปีหน้า 2026 เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
ขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อก่อนเลยดีคะ
รวยครับ ผมทำงานมาเยอะแล้วครับ อยากรวยแล้วครับ แต่รวยแบบดีครับ รวยแบบถูกวิธีครับ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA Facebook TOP DARA และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ